แม้มันยังไม่เปิด
คือหนูดูตัวเล็กแล้ว เพราะว่ามีพระเอกแบบว่าตัวสูง ใช่ ดีไง
อ่ะพี่อ่านไหนข้างหน้าเลยค่ะ
อะไรเป็นอะไร
โยชิโยชิด้านนี้หน่อยกระทิงด้านนี้หน่อย อ่ะกล้องนี้กล้องนี้ก่อน กล้องนี้นะคะกล้องนี้ค่ะพี่กระทิงหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ไม่อ่าน
อ่ะโยชิกระทิงปีนี้จะได้ดูไหม กับดรีมระดา
ปีนี้อาจจะยังค่ะน่าจะเป็นต้นปีหน้า
มันอันนี้เป็นถ่ายทำไปแล้วเรียง
ถ่ายทำในช่วงของ pilot ค่ะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะเปิดกล้องจริงๆจังๆเดือนหน้าค่ะ
อ๋อไม่เปิดกล้องเหรอ
ใช่ค่ะแต่ใน pilot อะไรเงี้ยถ่ายไปบางช่วงบางตอนแล้ว แล้วก็บางซีนเนี่ยก็ได้ใช้ในหนังจริงๆค่ะ
เออเป็นไงบ้างกระทิง เป็นไงบ้างกระทิงมาร่วมงานกับ
ครับ
โยชิ
ก็ ดีใจครับผมก็ตื่นเต้นด้วยครับเป็นหนังผีเรื่องแรกของพิงเลยครับก็เราก็เวิร์กช็อปกันมาเตรียมตัวกันมาพอสมควรครับก็ ตื่นเต้นอยากให้ดูว่าออกมามันจะเป็นไงสำหรับตัวเองครับผมก็อยากดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
เพราะมันเป็นสยองขวัญเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ห่วงสวยดีกว่า เพราะปกติเนี่ย เราเวลาเข้าเล่นซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะห่วงสวยว่าเอ้ยเราต้องเป๊ะหรือว่า
เออติด เราจะติดสวยเออ
ขนตาต้องแน่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้คือเราไม่มีสิทธิ์ได้ห่วงสวยเลย
หรอ
ก็คือโอเคไหนๆก็จะเละแล้วก็ให้เละให้เต็มที่
โยชิจะไม่มีคำว่าสวยในเรื่องนี้หรอ
ไม่มีค่ะ
แรงมาก
แล้วทำยังไงให้ไม่สวยอะเราอะ
โอ้ยังไงอ่ะ
ทำยังไงให้ไม่สวยอะ
ยากไหมไปเป็นขายใหญ่นะ
แค่ล้างหน้าก็ไม่สวยแล้วค่ะ
โอ้ ไม่จริง
กระทิงว่าไงอะกระทิง
ให้ กระทิงเล่าดีกว่า
กระทิงว่าไง
เขาคนแบบนี้เขาไม่สวยได้ด้วยเหรอ
เออมีด้วยเหรอ
เอาเป็นเรื่องอันนี้ดีกว่าเรื่องการแสดงผมว่า
อ๋อ
เรื่องนี้โยชิแบบเป็นอะไรที่ผมก็ไม่เคยเห็นโยชิในมุมนี้มาก่อนเลยครับผมบอกเลยว่าโยชิตั้งใจมากๆอยากให้รอติดตามนะว่าบทบาทของโยชิรอบนี้ ผมว่าว้าวแน่นอนครับ
แล้วบทบาทเราล่ะ
บทบาทผมว่า
เออ
ผมก็ไม่อยากจะเล่าไม่รู้จะเล่าอะไร
เอาคร่าวๆเอาคร่าว
ว่า เขา ผมกลัว spoil เลย
ๆเหรอ
ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปติดตามดีกว่าครับเนาะ
ค่ะพี่กระทิงก็ว้าวเหมือนกัน
เป็นบทบาทที่แบบหลายๆคน
ว้าว
ว้าว
เห็นเคยมีมาก่อนไหมหรือว่าแบบฉีกไปเลย
ขายบะหมี่เอาแค่นี้ดีกว่าพี่
อ๋อ
อันนี้ฉีกแล้วใช่ไหม
ฉีกแล้วขายบะหมี่ฉีกแล้วยังไม่เคย
ฉีกเลย
ไม่เคยลวก
รับเลยครับ
แล้วเคยลวก
ฮะ
เคยลวกไหม
ใครลวก ใครลวก
ลวกบะหมี่
ทำเองหมดเลยครับ
โอ
แล้วพ่อค้าหล่อขนาดเนี้ยค่ะ
้
อ๋อ
หนูว่าไปร้านบะหมี่ทุกวันเลย
<laughs>
<laughs> การันตี
การันตีค่ะ
เอออ่ะแต่ว่าเรื่องนี้
ครับ
ผีปะผีเนาะ
ผีค่ะเป็นหนังผีค่ะ
แล้วหนูผีไหม
หนูผีอยู่แล้วค่ะ
ผีเลย
ใช่
ผียังไงสวยแบบเนี้ยผีไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
เออ
คือต้องดูดีกว่าเพราะว่าในเรื่องก็จะมีแบบเอฟเฟกต์แบบว่าปากเปิดก็ไม่อยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยตาเตอไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่คนธรรมดาค่ะ
อ๋อ
แสดงเตรียมตัวเหนื่อยแล้วใช่ไหมถ้าจะเปิดกล้องเนี่ย
อาจจะแบบเละๆเทะๆนิดนึง เหนื่อยค่ะคือด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนตัวผอมแล้วก็แรงน้อยแล้วเข้าซีนทีนึงอ่ะมันต้องใช้พลังงานเยอะแล้วก็ เกือบเป็นลม
เออ
ทีนี้ก็ในเรื่องของพลังงานก็ไปออกกำลังกายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินให้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกระทิงอ่ะต้องเหนื่อยไหม กระทิงต้องเหนื่อยไหม
ในเรื่อง
ของผมในเรื่องนี่ มันก็ไม่เหนื่อยมากครับผมว่าในเรื่องนี้คนที่รับบทหนักน่าจะเป็นโยชิครับเพราะว่าโยชิมีหลายบทบาทมีหลายมูดในเรื่อง ครับ
จะรอติดตาม
อ่ะอยากให้ ฝากติดตาม
รอติดตาม
ตามหน่อยว่าโยชิจะเล่นเรื่องนี้ไม่สวยละ
อ่
โอเค
โอ้
ะ
ค่ะ
ย
ก็ฝากติดตามภาพยนตร์นะคะเรียดาด้วยค่ะ
ย้ำเกิน
ต้นปีหน้าละกันช่วงมิถุนาได้ดูแน่นอนค่ะ
เออ อ่ะกระทิงอ่ะลูกกระทิง
ครับ
ค่ะ
ฝากอะไรลูก
ฝากแฟนๆ
เนี่ยครับผมก็ฝากติดตามเรื่องลีลาดาเหมือนกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พวกผมกับทีมงานแล้วก็โยชิด้วยนะครับพวกเราเต็มที่มากๆนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
ฝากได้เลยได้ไหม เออแต่ถามเรื่องกระทิงหน่อยล่าสุดไปโผล่ฝั่งอโศกอยู่ได้
อ๋ออยู่ได้
อยู่ได้
อยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้
โอเค
ให้อยู่
ไปโผล่ตึกแกรมมี่
ครับก็ตอนนี้ผมก็อิสระครับ ครับผมก็เลือกรับสิ่งที่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมจัดการตัวเองผมก็พยายาม
เออ
อยากเลือกรับอะไรที่ผมไม่เคยได้รับแล้วก็เป็นบทบาทใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คืออิสระแล้ว
ครับ
ไปไหนก็ได้
ครับ
จริงๆเรามีแผนตัวเองไว้ยังไงบ้างคะหลังเป็น
ก็เลย
ครับ
อิสระ
ก็ไม่มีนะครับผมก็คิดว่าผมก็อยากรับอะไรที่ตัวเองยังไม่เคยได้รับบทบาทใหม่ๆในด้านอาชีพนักแสดงอะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ทำไปถึงเมื่อไหร่ก็คิดแค่ว่าผมอยากรับไปเรื่อยๆในบทบาทที่แตกต่างออกไปในความสำเร็จด้านอาชีพนักแสดงของตัวเองแค่นั้นเองครับ
จริงๆเราอยากเซ็นสัญญาอีกรอบไหมคะอาจจะมีค่ายไหนเผื่อเขาสนใจทาบทามมา
อยากมีสังกัดไหม
ตอนนี้ยังครับ
อะไรแบบเนี้ย ยัง
ครับ
ก็คือหลายๆคนจะเป็นกังวลพออิสระก็จะมีข้อดีข้อด้อยแบบอาจจะความไม่มั่นคงหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องงานตัวเรามีกังวลเรื่องนี้ไหม
ก็ไม่ได้กังวลนะครับผมว่ามันเหมือนตอนออกมาแรกๆผมก็อาจจะเป็น feel ที่แบบว่าเคว้งๆนิดนึงแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าพอออกมาเพราะว่ามันใหม่ๆสำหรับผมนะพอออกมาผมก็ยังรู้สึกว่า
ยืนยิ้มไว้
มันก็สนุกไปอีกแบบนึงครับผมไม่ได้คิดว่าจะเครียดหรืออะไรครับ ครับผมขายเสื้ออยู่ด้วยครับขายเสื้อวินเทจครับ
อ่าเสื้ออะไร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 
ขายเสื้อวินเทจ
เสื้อมือสองครับเสื้อวง
โยชิซื้อหรือยัง
อ่า
อะไร
ยัง
โยชิซื้อหรือยัง
นะคะโยชิซื้อหรือยังไปรีวิวหรือยัง
เห็นพี่มิกซื้อเยอะแล้ว
อ๋อ
แล้วก็แบบโอเคเดี๋ยวพี่มิกแบบ
อ๋อ
เป็นลูกค้าประจำแบบ
อ๋อ
seller ให้พี่มิกดี บาทค่ะ
เราไม่ยอมแข่งหรอคะไม่อยากแข่งหรอ
แล้ว
โอ้ไม่แข่งกับพี่มิกค่ะไม่แข่งกับพี่มิก
ช่องทางไหนคะถ้าเกิดมีคนอยาก
โอ้
อ๋อร้านชื่อวินเฮดโบครับ
อ่า
เข้าไปดูได้ใน IG ครับ
อ่
เออ
ครับ
ลูกค้าประจำคือมิกเฉลิมศรีจริงไหม
า
ใช่ครับ
คะเขาซื้อหมดไปกี่ล้านแล้ว
บอกจำนวนตรงนี้เขินเลย
โอ้ย
เยอะคือพี่บิ๊กนี่บอกเลยว่า VIP เลยครับ
โยชิโยชิยู รู้ยอดมิกไหม
รู้ยอดไหมคะพี่มิกเคยบอกไหม
ไม่บอกไม่บอก
ไม่เคยบอกเหมือนกันแต่ว่าน่าจะ
เยอะ
เยอะค่ะ
เพราะว่านางจะเล่นแต่แบบว่าตัวแพงๆทั้งนั้นเลยครับ
อ๋อ
ใช่
ของแถม
ครับ
spender
ยังไงนะครับ
Top spender top
แถมให้
ของสัมมนาคุณ
spender
ของ แถม
top spender
เป็น top spender ต้องได้ เขาบอกว่าต้องสวมเสื้อสวมใส่ก่อนแล้วค่อยเอามามอบให้พี่มิกอันนี้จริงไหม
อ๋อ เขาจะซื้อแค่ตัวที่เราใส่ก่อนครับ
อ๋อ
อันนี้คือแค่ใส่ของเขา
ใช่
แล้วราคาก็ up ขึ้นเลย
ใช่ถ้าซักไม่ได้นะ
ห้ามซักด้วย
ใช่เขาบอกต้องส่งมาแบบนั้นเลย
เออ
อันนี้จริงเล่นเขาเอาซักก็ไม่รู้นะแต่ว่าพี่มิกชอบแกล้งอ่ะ
ไม่ถ้าจริงเล่นอ่ะเราใส่ให้ก่อนส่งให้เขาจริงเปล่า
ใส่จริง
เอา
ไม่เพราะว่าไม่
ใส่ลองไงใช่ปะ
เออจริงจริงจริงเขาลองให้ดูก่อนว่า
ใส่ให้ดูว่าสวยไหม
ใส่เดียวกันเหรอคะ
เออ ไซส์เดียวกันคือพี่มิกเขาจะเป็นคนที่แบบว่าใส่ไซส์แบบไซส์ผู้ชายเหมือนแบบเป็นผู้หญิงเอาเสื้อแฟนมาใส่อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
feel
ราคาแพงกว่าปกติไหมตัวไหนที่เราใส่
ครับ
up ราคาไหม
เผื่อแบบแพงกว่า
ก็แล้วแต่ช่วงนั้นนะครับ
อ้าว
ยังไง
ราคาขึ้นอยู่กับอะไร
ล้อเล่นล้อเล่น ขึ้นมันขึ้นอยู่กับแบบว่าเขาจะมีการเล่นกันในเสื้อวินเทจนะครับว่าแบบวงนี้กำลังมานี้กำลังมาไม่ใช่แล้วแต่ผมนะ
อ๋อ
นึกว่าเสื้อที่มีกลิ่นตัวเรามันจะแพงกว่า
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
เอ้าไม่ใช่เขาบอกว่ามันเป็นยังไง
น่าจะพี่มิกคนเดียว
อ๋อ
ครับคนอื่นไม่เป็นครับ ใช่ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอา
โอเค
ซับหน้าก่อน
ก่อนนี้ insert แป๊บนึง
เฮ้ยทุกคน